โอ้ยสายแล้วสายแล้ว หลังนี้แหละมั้ง เออสวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ ของมาส่งครับ มีใครอยู่ไหมครับ
แกมาโวยวายอะไรหน้าบ้านฉันเนี่ย
คือของมาส่งครับ
ฮะฉันสั่งแกไปเหรอ
เอ่อครับก็บ้านเลขที่
บ้านฉันเลขที่จ้า งั้นเข้ามาก่อนละกัน อ่ะนี่ห้องฉัน นี่แกมาส่งของคายช้าขนาดนี้ไม่ต้องส่งแล้วก็ได้มั้ง นี่ขนาดฉันไม่ได้สั่งนะฉันยังรู้เลย มีเรียนอยู่นี่โรงเรียนอะไร
โรงเรียนอินเตอร์ครับ
โรงเรียนเดียวกับฉันนี่
อ้าวเหรอครับ เออทำไมคุณถึง
อ๋อ ฉันเป็นดาวโรงเรียนอ่ะ แล้วก็เป็นคุณหนูอ่ะ ปกติก็แต่งตัวแบบนี้อยู่แล้ว
เออครับ
แล้วแกชื่ออะไร
ชื่อเรนครับ เออลูกค้าเข้าไปนะครับ นี่มาอะไรกันเนี่ย นี่ฉันอยู่โรงเรียนเดียวกับเธอนั้นเหรอ เธอเป็นคุณหนูด้วยฉันขายหน้าชะมัด อายก็อาย ฮ่ารีบกลับไปดีกว่า
นี่นายคนนั้นไปคุยกับลูกค้านานจังลีลามาก เป็นแค่เด็กส่งของยังคิดจะมาคุยด้วยกับฉันอีก เฮ้อ
มาแล้วครับคุณ เอ่อ คุณหนู
นี่เป็นแค่เด็กส่งอาหารกล้ามาคุยกับฉันได้เหรอ ฉันก็หนูโรงเรียนอินเตอร์นะแกจำใส่หัวแกไว้ด้วย
เอ่อขอโทษครับคุณหนู
ฉันชื่อพายจ้ะ
ครับคุณหนูพาย
ออกไปได้ละ
ครับคุณหนูพาย
จะว่าไปก็น่ารักอยู่นะ ช่างเหอะนอนดีกว่า
โอ้ยอะไรก็ด่าด่าด่าน่ารำคาญชะมัด ก็เรามันเป็นแค่เด็กส่งอาหารไงถึงมีแต่คนเกลียดทำไมมึนหัวจัง โอ้ย
เฮ้ยนี่นาย เออฉันต้องทำไงดี เออช่วยด้วยค่ะ มีคนเป็นลมค่ะ นี่นาย นี่ นี่นาย เอออ๋อ
เอ่อ อ้าวคุณหนูพาย
เอออืมหวัดดี
อ้าวขอบคุณนะครับคุณหนูพายที่ช่วยผมไว้ ผมขอตัวนะครับ
เอออย่าพึ่ง
มีอะไรเหรอครับ
ปะปะปะไปนั่งเล่นที่สวนกันไหม
เอ่อจะดีเหรอครับ
ฉันสั่งอะไรนายก็มาเถอะนะ
ครับครับ
ณ ที่สวน
มีอะไรเหรอครับคุณหนูพาย
คือนายไม่เรียกฉันว่าคุณดูแล้ว เรียกฉันว่าเพื่อนสนิทก็ได้
ฮะ ฮะ นี่ทำไมผมเรียกเขาว่าเพื่อนสนิทล่ะเรายังไม่ค่อยรู้จักกันด้วยซ้ำให้มาเรียกเพื่อนสนิทมันก็ไม่ได้ดี ถึงคุณจะเป็นคนหนูก็เหอะแต่ทำแบบนี้มันไม่เหมือนคุณหนูด้วยซ้ำฉันขอตัวละกัน
เออเออนาย เดี๋ยวก่อนสิฮะไม่ต้องไปแคร์ค่ะ ก็ให้เด็กส่งของ ฮึมไปดีกว่า โอ๊ย เอ่อเอ่อนาย นายจะวิ่งหนีเราทำไมเนี่ย สงสัยคงไม่อยากเห็นหน้าฉัน ฮึใครโทรมา ไม่ใช่โทรศัพท์เรานี่ สงสัยโทรศัพท์นายคนนั้น ลองรับดูก็ไม่เสียหาย
นี่เอเลนรู้ว่ามึงชอบคนชื่อพายใช่ไหมกูมีแผนจะฟังไหม
ฮะเรนชอบเราเหรอเนี่ย เอาไงดีล่ะ โอ๊ยเขินเขินเขิน
ทำไมเราเขินนี้นั่นจังนะ หรือว่า ไม่ใช่หรอก ทำไมเราเขินจังเฮ้หรือเราจะชอบเธอจริงๆ คงไม่ใช่หรอก เขินจัง อดไม่ไหวแล้วไปหมอดีกว่า เอิ่มพาย ขอโทษที่พูดไม่ดีหายโกรธนะครับ
อืม
ไปเดินเล่นกัน นี่เธอรู้ใช่ไหมว่าฉันชอบเธอ
อ่าอืม
แล้วคุณจะรับรักผมยัง
การที่มีคนมาจีบฉันอะมันก็ดีไปอีกแบบ
นี่แสดงว่าคุณรับรักผมแล้วใช่ไหม
ไม่รู้ไปคิดเอาเอง